อ่าทุกคนครับวันนี้พี่กบมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับการทำช่องเนาะ นะครับ บางคนอาจจะแบบนึกไม่ออกเลยว่าจะทำเกี่ยวกับช่องอะไรนะครับ พี่กวดนะมีช่องส่วนตัวอีกช่องหนึ่งก็เกี่ยวกับน้องหมาโดยเฉพาะเลยนะครับพี่กวดเอ่อได้น้องหมามาตัวหนึ่งเป็นพันธุ์ชิวาว่าเนาะพี่กวดเปิดช่องนะ ช่องหนึ่งให้เขาโดยเฉพาะเลยชื่อน้องมังกี้นะครับพี่กวดตั้งว่าน้องกี้ไม่ใช่คนนะครับ แต่เป็นหมานะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ยครับแล้วพี่กวดก็ทำกิจวัตรประจำวันของน้องเขาตอนเช้ากลางวันเย็น อย่างเงี้ยครับมันมีเรื่องเล่าตั้งหลายอย่างนะที่เราจะทำนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่เปิดช่องนี้มาประมาณเกือบสามเดือนแล้วนะมีคนติดตาม ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ยอดวิวแต่ละครั้งนี่เกิน ห้าร้อย วิวเกือบพันก็มีนะเห็นไหมนะครับ คนที่เขาสนใจในสิ่งที่เราชอบอย่างเช่นรักหมาเหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีนะครับ ก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับ ที่คิดว่าเอ๊ะตัวเองยังไม่รู้ว่าจะเริ่มทำช่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ เอาที่เราถนัดนั่นแหละนะครับ แล้วก็โฟกัสไปทั้งช่องเดียวเลยอย่างเดียวเลยนะครับนะพี่กดฝากไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับ บางคนนะใจจริงอะอยากจะมาพร่างตัวตนที่ TikTok เนี่ยแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเนาะ นี่แหละเปลี่ยนเล็กเกล็ดน้อยแบบนี้นะครับ พี่กดจะมาแนะนำทุกวันเลยนะครับ พี่กดจะมาเอ่อแบ่งปันประมาณสักเก้าโมงเก้าโมงหน่อยๆนี่แหละนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ลองไปลงมือทำกันนะครับ สวัสดีครับ